โอ้โหตอนนี้ ที่เป็นว้าที่เป็นนั้น ตั้งจำหันก็ตั้งมาได้แล้วตอนนี้น้ำขึ้นมาหมดละ โอ้ โตโตโต น้ำแม่หวังตลาดตลาดตลาด ว่ายังขึ้นไปเยอะถึงขนาดนี้ น่ะที่ตั้งจำไปมี ใครไปยืนหันไปได้แล้ว ขนาดนัก นะ สะพานนี่ทนน่าจะทนได้อยู่สะพานใหญ่ ปัญหาก็คือ พวกอันขี้เหือะกับมันมา อดอยู่ปื้น ปื้นขัวปื้นสะพานนั้น อ๋อโตโตโต เนี่ยที่ตั้งจำมัน ไปมาได้แล้ว